I can hear your laughter coming waves across the shore. Oh, maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe.
สวัสดีนะฮะ วันนี้จะมาสอนซื้อดาบ ที่อยู่ในเกาะหิมะมันคือดาบอะไร ไปดูกันเลย ผมมารู้แล้วว่าคือดาบอะไร ไปกันเลย รู้แล้ว คือดาบอะไร ใช่ ผมรู้แล้วคือดาบอะไร อยู่รุนแรงมาก ดาบยูรุราคา 750,000 ดาบที่อยู่เกาะหิมะราคา1 ล้าน ส่วนตัวชอบยูรุ เท่ดีอะ ไอ้ดาบสีขาวก็เท่นะ มันเป็นสีขาวลักษณะ มันเป็นสีขาวนะฮะ ไปเกาะหิมะกันเลย อยู่ไหนนะ อยู่ไหน ทำไมเลือด100อัพ อ้าว อัพกลายเป็น10,000เลย เลือดที่จริง10,000อยู่แล้ว ต่อไป ไปเกาะหิมะ ไม่รู้เกาะหิมะอยู่ไหน เดี๋ยวตัดคลิปไปเลย ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะฮะ เกาะหิมะ มันคือดาบอะไรกันแน่ไปดูกันเลย ผมมารู้แล้วว่าคือดาบอะไร มันเป็นสีขาวขาว เป็นดาบสีขาวขาว ดาบสีขาวขาวนะครับ นั่นไงอยู่นั่นเลย ผมเห็นมันแล้ว มาราคา1 ล้านบาทนะ ผมมีอยู่200 ล้านนะ นี่ไอ้ดาบงงๆเนี่ย ราคา1 ล้าน กด ปึ๊ก ก็จะได้นี่ กลมๆ ได้กลมๆแล้ว กดคลิก มันคือดาบ Devil Sword คิดว่ามันเหมือนดาบเซเบอร์ของชังคูดเลยนะ แต่มันไม่เหมือนที่ดาบที่มันเป็นสี แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ถ้ามันเป็นสีแบบ เป็นดาบอะ เหมือนเลยแหละ ไม่รู้ว่ามี skill หรือเปล่า ในโทรศัพท์อาจจะไม่มี skill ก็ได้ ลองเล่นใน PC ดิ PC ในคอมอะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับดาบงงๆ มันคล้ายๆดาบเซเบอร์เลยอะของเชงคูดอะ ไม่เอาดาบนี้ เดี๋ยวไปซื้อดาบยูรุก่อน กด ปึ๊ก ยูรุออกดคลิก โอเคได้ดาบดำกลับเหมือนเดิมแล้ว โอเคก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย